กินอิ่มแล้วจะไปไหนจ๊ะ จะไปไหน ไปหาอ้ายบ่ ไปหาพี่เหรอ คือดื้อแท้ คือไปทั่วทีปแท้ ยังไม่ครบวันเลยนะ ไปไหนน่ะ อ๋อ ไปหาพี่ชายเขานะคะ ไปหาพี่ชายเขานะคะ แล้วมันจะทำอะไรน้องมันไหม
นึกว่าแม่เพิ่นบอก
มาแม่ มาแม่ เราต้องหาอะไรกั้นแล้วแหละ ถ้าเป็นแบบนี้น่ะ เอา จะเหยียบน้องนั่นน่ะ มา มา อุ้ย มึนแท้ล่ะ มือเดียวนะแม่ แม่ แม่ก็อันนี้แล้วนะ แม่กระวนกระวายแล้วนะ อ่ะ เอาออกซะไหม ไม่ออกก็มัดไว้เหมือนเดิม ถ้าไม่เอามาอยู่ใกล้กันก็ไม่ได้ ไอตัวนี้ก็ร้องนะคะ ไม่เห็นแม่ก็ร้องเนาะ นี่ ปรากฏการณ์พัฒนาการ คือถ้าโตกว่านี้นี่ ไปไหนต่อไหนก็ไม่รู้แล้วนะคะ อันนี้ยังไม่ครบ 1 วันเลยพี่น้อง <laughs> ย่างไปทั่วทีปแล้ว จ้า นั่น มองอีกแล้ว มองไปอีกแล้ว จะไปอีกแล้ว มองหา มองพี่ชาย มองพี่ชาย ไปอีกแล้วพี่น้อง มันไปอีกแล้ว มันคือดื้อแท้ น่ะ แม่มันก็ห่วงนะ โอ้ มานอนตรงนั้น ก็แค่นี้ กินอิ่มแล้วกูนอน <laughs> กินอิ่มแล้วกูนอน <laughs> พี่เขาอายุ 14 เดือนเนาะ 13 14 เดือนนะคะ คือต้องมัดแม่ไว้นะ เหนื่อยแล้วเหรอลูก โอ้ คือดื้อแท้ หือ ดื้อเฮ้ยเนาะ นี่เขาใหญ่อยู่นะ กำลังจะงอกจ้า อ่ะ เหยียด เหยียด อ่ะ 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 เหยียด อ่ะ นอน สวยมากอะ คือเหมือนเก้งอะ สีอะเนาะ เขาเรียกว่าฟานอะนะ เก้งใช่ไหม พี่เขา <laughs> อันนี้หิว แม่เขาไม่มีลักษณะตาแต้มนะ เนาะ ดำหมดเลย อันนี้จะเป็น นี่ เห็นตาเขาไหม เห็นตาเขาไหม สวยมากค่ะ เนี่ยก็หลับ ตัวนี้ กล้ามเนื้อยังสร้างไม่ครบนะคะ ตอนนี้กำลังมันอยู่ในช่วงของการความสูงก่อนนะ ตอนนี้ 140 แล้วมะ สูง 140 แล้วนะ พอความสูงมันหยุดเนาะ มันก็จะสร้างกล้ามเนื้อใช่ไหม ตอนนี้ยังไม่เต็มนะคะ แค่ขวบกว่าเอง ขวบอีกเดือน ขวบแล้วก็เดือนกับอีกเดือน 2 เดือนนี่แหละ 13 เดือน 14 เดือนนะคะ ตัวนี้เนาะ สูง 140 แล้วจ้า สูงขึ้นทุกวันทุกวันนะคะ หลับแล้ว หลับแล้วจ้ะ หลับแล้ว แม่ก็กิน <laughs> หิวนะ ช่วงนี้ก็ต้องให้เสริมพลังงานนะคะ จะต้องให้นมลูกเนาะ แม่เขานี่สูง 150 นะคะ พ่อเขาสูง 170 กว่า เกือบ 180 นะ พ่อไอ้บิ๊กบัฟเนี่ย เจ้าบิ๊กเบิร์ดน่ะ นอน กินแล้วก็นอนนะคะ ช่วงนี้ก็จะอยู่ในแบบนี้แหละ กินเสร็จก็นอน เพื่อที่จะสร้างเสริมร่างกายนะคะ ตอนนี้ยังไม่แข็ง เดินก็ยังไม่แข็ง ยังอ่อนแออยู่ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเพิ่งจะคลอดนะคะ คลอดตอน 2 ทุ่มเมื่อคืนนี้เนาะ เบิ่งได้ ขี้เข็บไม่งอดนะ คลอดตอน 2 ทุ่มเมื่อคืนนี้นะคะ คลอด 2 ทุ่มของวันนี้ถึงจะครบ 1 วันนะ พอแกะให้ก็ไม่กินเหรอ หรือยังไง <laughs> สำหรับคลิปนี้ขอลงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ